ซัดเลยครับ <coughs> จะมาดิวะ เดี๋ยว47เลยนะเนี่ยเอาเรื่องไอ้ลุงนี่ไงเหรอ มาดิวะ เออ ไหนครับค่อยๆเล่นได้ไม่รีบ โอเคขอบคุณครับ เฮ้ยสวยเลยขโมย
Hello there.
สวยจัด
You can call me
ขโมยนาฬิกาเป็นเทน
Risque. Look, sometimes in life you just have to fight dirty to get to the top. Shazbot!
Hey, kid. Wanna see some magic? I'm Weber. Today's your lucky day. You're gonna love this. Take good care of it. <laughs>
No problem.
Welcome, Meow. Which one do you prefer? Thank Mew. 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 Come back soon, Meow.
โอ้ ก็มาดิ เบอร์มาดิเบอร์มาดิ
Yay! Dang it!
No problem.
Hey, kid. Wanna see some magic? I'm Weber. Today's your lucky day. You're gonna love this. Take good care of it. <laughs>
What can
นี่คือเรา save แล้วใช่ปะ
Hey, listen up, guys.
The style for this contest is, well, good luck, guys. Thanks, guys.
คืออะไรวะ
No problem.
How are you today? Please have a safe journey.
ส่งก่อนเลยครับ ตอนแรกว่าจะเอาผมขาวนะ เอาผมขาวนั่นแหละ อ้าวแล้วใครอยู่ตรงนี้วะ เจ๊เหรอ ผมขาวก็อยู่อ่ะ อ้าวอ๋อ นายเหรอ นายเองเหรอวะ มาเคลี้ยงควาย <coughs> สวยครับ ไอ้หมอนี่มีอะไรบ้างวะ มันนี่ item ชุดเกราะ item เวทมนต์ แท็ก item มันไม่มีอะไรเลยอ่ะเอา item ก็ได้เนาะ วะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวต้องการเงินวะเรา ตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่อ่ะอุ้ยเรามีเงินเยอะมาก พอแล้ว item item เราก็ดีแล้วเอ้ยไม่ใช่ชุดเกราะเราก็ดีกว่า item เหรอ อันนี้คืออะไรอ๋อเอาเวท item ก็ได้ครับ ว้าว ของดีเลยนี่น่ะ คริสตัล5แล้วกัน
Hey, hey!
เรียบร้อยฮะ อุ้ยแล้วส่งมาให้ผมอย่างนี้เออว่ะผมลืมเลยว่ะ เชย คือผมลืมไอ้นี่เลยได้ไงวะเนี่ยว่าเดี๋ยวผมต้องสู้กับมอนตัวเล็กอีกนี่หว่าไม่ใช่สู้กับไอ้หมอนี่แล้วจบ <coughs> ความโลภเข้าครอบงำกูละสินะ เดี๋ยว item กูน่าจะหมดปะไม่รู้ว่าเดี๋ยวไม่รู้ว่าผมจะ ทนไหวหรือเปล่านะครับ จังหวะไม่ดีเลยอะ
Man!
Hello there. Alrighty. See ya.
Shazbot!
First place is mine. Shine! Eat this! Excellent.
กูลืมได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยแต่ผมมีนี่ปะ เอ้ยมาดิ จังหวะโคตรดี เออจังหวะนี้ไม่ค่อยดีละ สวยเลยน้อง โอ้โห399เลยเหรอ เมื่อกี้ผมมีอะไรช่วยไหมวะ
I'm about to.
All too easy.
No problem.
เม็ดสีเขียวช่วยผมไว้ ขอบคุณครับ เม็ดสีเขียวของดีว่ะ ถือว่าโชคดีไป 1 2 3 1 2 3 2 3 4 5ได้ลงตี mini boss ด้วยว่ะ1 2 3 4 5 6พอดีเลยนี่ <coughs> โอ้ย มังกรเหรอ ชอบเล่นอะไรอ่ะ โอเค โหเบามากค่อยๆตีไปแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นตีเวทหรือตีอะไรวะเป็นตีท่าไอ้นี่ปะ
I'm about to shine.
เป็นท่าแบบ ท่าของมันเองอ่ะเป็น skill ติดตัวของมันเอง ไม่ใช่เวทไม่ใช่โจมตี
Yes! I'm the man!
Shazbot!
Oh, why, hello there. So, what do you want to sell? Come back anytime. First place is mine.
Excuse me, young one. Could you please spare some change?
เป็นพระนี่มันดีจริงๆ อัปเปอร์คัต โคตรเท่
Almost. Hello there. You can call me Risque. Look, sometimes in life you just have to fight dirty to get to the top.
วายเขาไม่ซื้อวาย
Shazbot! Yay! I did it! I want a raise!
No problem. Voila! Out of my way. New and improved. Look out.
อิ่มเลย6คริสตัลเมื่อกี้ถึงเลยใช่ไหม ถึงก็ลุยเลยครับผม47ซอมบี้โว้ เพิ่งเจอกันไปเมื่อกี้ไม่ใช่หรอคนเนี้ย อัปเปอร์คัตร่วง ไปขอเจอเฟส3เลยนะ ต้องการเปลี่ยนไหม No yes เฟส3มาเฟส3มา โอ้โห เกิดไกลด้วย
I'm about.
ข้างๆกันเลยนี่ โอเค ไอหมอนี่เจอแต่ซาซิโตอพอลโลดากอนไว้
Yay, yay! Dang it!
เจยังไม่ออกจากถ้ำอีกเหรอครับ
No. Out of my way.
อ๋อโอ้เราไม่มีอะไรเหลือละ อ๋อ แต่เรามี super spinner อยู่นี่ว่ะ21เลย อย่างนี้เราลงไปซัดได้เลยครับ <coughs> ใครอ่ะ อ๋อ กลับมาเป็นไอหมอนี่
So cool!
อ่ะเปิดคัดล่วง 5 spinner ผมครับ เฮ้ย phase 4ว่ะ
Hey there! What do you want to, what do you want, what do you want, what do you want to sell?
100,000
What do you want to sell?
สบายสบาย
What do you want to sell? Which one do you want?
อ๋อมันมีลูกสีเขียวด้วยนะ อยากได้จัง
Hey, thanks a lot. See you later.
All too easy. Oh yeah.
No. Eat this. Out of my way.
เออเจเวล30แล้วว่าเขาเวล40กันแล้วนะ รีบๆตามมาเร็ว เมื่อกี้ได้ spinner 5พอดีเลยนะ โชคดีจัด ขอบคุณมากครับ Dokapon Kingdom ขอบใจหลายเด้อ หมุนติ้ว เป็นไงโหนี่พระจริง แต่เป็นนวมเนาะผมก็คิดว่าเป็นสนับมือเท่ๆแม่งให้เป็นนวมสีชมพู น่ารักเชียว เฮ้ยเมื่อกี้ได้อะไร เรียบร้อย ว้าว ต้องคุยกับคนนี้เหรอ นักวางระเบิด